อ้าว สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานปุ๋ยเอเวอเรสต์สาขาสังขะ สี่แยกหนองยาว จังหวัดสุรินทร์เนาะ มาลงพื้นที่บ้านพ่อหยังพ่อ สวัสดีพ่อ
พ่อวิชิตครับ
พ่อวิชิต บ้านหยังพ่อ
บ้านผักไหม
บ้านผักไหม ตำบลพ่อ
ตำบลผักไหม
ตำบลผักไหม อำเภอศรีขรภูมิเนาะ
ครับ
มาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮาเนาะ ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดควบคู่กันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก่อนใส่ปุ๋ยตัวนี้เป็นจั่งใดพ่อ กรีดยางได้น้ำหนักดีบ่
ก่อนใส่มันก็บ่ค่อยไหลปานใดเด้ครับ
บ่ค่อยไหลเนาะ น้ำหนักก็ได้หลายบ่พ่อ
บ่ส่ำตัวนี้ครับ
บ่ อ๋อ พอหลังว่าเฮามาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮาเนาะ
ครับ
ช่วงกลางฝนเนาะ
ครับ
มาใส่เอเวอเรสต์ต้องปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดควบคู่กันไป น้ำยางพ่อได้จักเปอร์เซ็นต์ครับผม น้ำหนักขึ้นมาครับผม
ครั้งแรกนั้นมันที่มันเริ่มไหลแล้วครับเนาะครั้งแรกมันเริ่มมาตั้งแต่
ครับ
120 130
เพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกรอบไหมพ่อ
ทุกรอบครับ
พ่อรอบละ 20 30 โล
ครับ ช่วงที่ผ่านมา 160 โอ้ 260 กิโลครับ
ครับผม จักมีดพ่อ
4 มีด
4 มีดได้เนาะ 4 มีด 260 โล ยาง 300 กว่าต้นเนาะ
380
ครับผม ก่อนใส่ปุ๋ยตัวนี้บ่ฮอดแม่นบ่พ่อใส่ปุ๋ยตัวอื่นทั่วไปบ่ฮอดเนาะ
บ่
ตัวนี้จักมีดละพ่อนี่
3 มีดครับ 3
3 มีดเนาะครับเนาะ หนึ่งนี่เครื่องกระโป อันนี้กระโปหนึ่ง โปหนึ่งก็ครับ 3 มีดเนาะ
ครับ 3 มีด
ใส่ปุ๋ยตัวอื่นได้จังซี่บ่พ่อ
บ่ถึงครับ บ่ถึง
บ่ถึงเนาะ บ่ถึง โอ้ มาเพิ่มอีกต้นหนึ่งครับผมพ่อ มาพี่ครับผม อันนี้ได้ไหนพ่อ นี่กับต้นนี้
ต้นนี้บ่ไหลครับ บ่ไหล
ปกติเขาบ่ได้ไหล บ่ไหลเนาะ เป็นยางนาตายแม่นบ่พ่อ
ครับ
ยางนาตายปล่อยไว้
ครับ
บ่ได้กรีด พอมาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์แล้ว เขามากรีดได้โป๊ะ
ครับ
เกือบจะครึ่งอีกครึ่งนึงครับเนาะ อ๋อ ครับผมนะ ครับ มาอีกต้นนี้คือกันนะครับพ่อเนาะ รู้สึกว่าใบแตกต่างบ่พ่อ ใบ
ครับ ใบแตกต่างกันหลายครับ
ก่อนใส่
เขียวซ้ำครับ
เขียวเขียวโดนเนาะ เขียวดำดำเนาะ
ครับ เขียวดำ
มันบ่เหลืองคือปุ๋ยตัวอื่นเนาะพ่อเนาะ ครับ ครับ โอ้ย อีกต้นหนึ่งครับ ป๊าด ยางก็หนักอีกเนาะพ่อ ยางหนักอีกเนาะ
มีน้ำหนัก
ครับผม มีน้ำหนักนะ อันนี้ก็ 3 มีดเนาะ
ครับ 3 มีด
3 มีดครับผม นี่ครับ 3 มีดครับ อีกโปหนึ่ง อีกโปหนึ่งก็กำลังสีนี่เนาะ ครับ กำลัง ครับผม หน้ายางนิ่มบ่พ่อ เขาใส่ปุ๋ยตัวนี้เหรอ นิ่มเนาะ
เอาตัวนี้พ่นน้ำนิ่ม
ตัวนี้ปุ๋ยน้ำเขาพ่นเนาะ นิ่มเนาะ
ครับผม
อ๋อ เพิ่มสม่ำเสมอแล้วพ่อเนาะ ครับ เอาแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ ได้ดี